สวัสดีครับ ผมอ้วนมอไซค์ครับในช่วง 2T NEVER DIE นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาสัมผัสกับรถแรงในอดีตครับและไม่ได้แรงธรรมดานะครับแรงถึงระดับแชมป์ทำให้เจ้าของรถนะครับ เป็นแชมป์ประเทศไทยแชมป์อาเซียนหลายๆแชมป์ครับที่เขาคว้ามานะครับด้วยฝีมือแล้วก็ด้วยรถม้าศึกคู่บารมีคันนี้นะครับวันนี้ครับถ้าใครเอ่ยชื่อเขาเมื่อสมัยก่อนนะครับพยัคฆ์ชมพู เด็กรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่รู้จักแต่ถ้ารุ่นเก่าๆเนี่ยนะครับรู้จักหมดครับพยัคฆ์ชมพูหรือดิเรกอาชาวงศ์ครับวันนี้เรามาเปิดกูครับรถดิเรกอาชาวงศ์กันครับว่ารถแรงรถแชมป์คันนี้นะครับเขาทำอะไรมาบ้างทำอะไรทำไมถึงแรงเกินแรงครับมาตามมาดูกันครับ วันนี้ครับผมพาท่านมาแสวงหารถ 2T นะฮะหรือในช่วงของ 2T NEVER DIE ครับเราพามาดูรถ2จังหวะตัวแรงในอดีตไม่ธรรมดาด้วยครับรถตัวนี้มีดีกรีด้วยครับดีกรีรถคันนี้นะครับเป็นม้าศึกคู่ใจของพยัคฆ์ชมพูครับดิเรกอาชาวงศ์ครับวันนี้เราพบกับพี่เหลกแล้วครับสวัสดีครับดิเรกครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้องเข้าใจนะครับไม่ได้เห็นหน้าดิเรกเต็มๆนะมีหน้ากากปกป้องไว้เราก็ต้องป้องกันนะฮะดิเรกครับ
ใช่ครับช่วงนี้โควิด ใช่ครับโรคโควิดระบาดอยู่ครับ
เป็นไงครับ ช่วงหลังจากที่เป็นอดีตนักแข่งและเป็นผู้จัดการทีมเป็นอะไรไปแล้วครับตอนนี้ครับดิเรกครับทำธุรกิจเกี่ยวอะไรครับ
ครับใช่ ตอนนี้ก็ มีโรงงานที่
ครับ
ทำงานเกี่ยวกับงานสแตนเลส
อ๋อครับผม
ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะให้ทำรูปแบบไหนก็ค่อนข้างจะเปิดกว้าง
ครับ ครับผม
ก็คือยังทำงานในโรงงานของตัวเองอยู่ปกติแล้วก็
ในโรงงานของตัวเองครับเป็นธุรกิจของตัวเองแต่
ใช่หลักหลักๆก็
ครับ
จะคือเรามีดีกรีในเรื่องการแข่งขัน
ใช่ไหมครับ
ผมก็ไม่อยากจะทิ้งความรู้ความสามารถที่
ใช่ไหมครับ ที่มีอยู่ใช่ครับ
มันมีอยู่ ก็ส่งเสริมนักแข่ง
นักแข่งรุ่นน้องๆรุ่นหลานๆนะฮะ
น้องๆ ครับก็ไอ้เจ้ากล่องนี่ก็ใช่
แต่วันนี้ครับดิเรกอาชาวงศ์ครับเห็นไหมครับข้างหน้าเราคืออะไร อันนี้ครับตัวจริงเสียงจริงครับอาชาศึกของพยัคฆ์ชมพูดิเรกอาชาวงศ์ครับอยากให้เลกเล่าถึงและพูดถึงรถรุ่นนี้ฮะยี่ห้อนี้ฮะว่ามันเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรแล้วแรงยังไงครับดิเรกครับ
ก็ไอ้รถคันนี้มันเป็นรถคู่ใจที่ สมัยแข่ง
ครับผม
ได้แชมป์มา6สมัยซ้อนของประเทศไทย
โอ้โห คันนี้คันเดียวเลยนะครับ
คันนี้คันเดียวเลย
ครับ
แล้วก็ อีก5สมัย
โอ้โห
ของเอเชียโรดเรซซิ่ง
เอเชียด้วยเป็นแชมป์เอเชียด้วย
ช่วงนั้น ใช่ครับช่วงนั้นมันมีความรู้สึกว่าเราเข้ากับมันได้ดีแล้วเราเซ็ตรถกับมัน
ครับผม นะ
ทำให้เราควบคุมมันได้ค่อนข้างง่าย
ลงตัวที่สุดระหว่างดิเลกกับ Honda
เหมือนอย่างนั้นเหมือนอย่างนั้นเหมือนอย่างนั้นในยุคสมัย
เหมือนอย่างนั้นครับผม
ตอนนั้นนะก็คือผมค่อนข้างจะ
ครับ
บังคับหรือควบคุมมันค่อนข้างจะ
ครับครับ เอาอยู่ครับ
ดีที่สุด
แล้วดิเรกค่อนสร้างผลงานแชมป์หลายๆแชมป์กับบนอานรถคันนี้
ครับ
ผมจำได้ว่าเหล็กเคยขี่ RS นะฮะแต่ก็ไม่ฟู่ฟ้าเหมือนตัวนี้
เคยขี่ฮะ ช่ วงหลังมาจะเปลี่ยนเป็น RS
ครับ
นะครับหลังปี 2000 มาก็จะเป็น RS ซึ่ง
ครับ
RS มันก็จะเป็นเหมือนกับว่าสร้าง
มา
เพื่อให้นักแข่งเนี่ยเข้าไปสู่ระดับที่สูงกว่าไม่ว่าจะเป็นระดับเอเชียระดับ
สูงกว่า ครับ
MotoGP
ครับผม
ในยุคนั้นนะฮะในยุคนั้น
คือปูพื้นฐานให้นักแข่งเรา
ใช่ใช่ใช่
แล้วกลับมาถึงตัวนี้ครับพี่เหล็กครับตัวนี้มันเป็นรถรุ่นอะไรครับของ Honda ครับ
NSR 150 SP
SP นะครับเป็นรหัส
ครับ
SP
รหัส SP ครับ
มันต่างจากระดับ S ยังไงครับ
คือเป็น Pro Arm
อ๋อฮะฮะเป็นโปรอาร์ม
มันคือรถ Pro Arm ซึ่ง
ครับผม
Pro Arm นั้นก็จะ เทคโนโลยีค่อนข้างสูงในยุคสมัยนั้น
อ๋อใช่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 
สูงมากก็เป็นอะไรที่แบบว่าหลายๆคนก็ใฝ่ฝันกัน
ครับ ครับ
หลายๆคนก็ยังมองว่าเอ้ยไอ้รถคันนี้มันทำอะไรไปบ้าง
ครับ
มีทำเยอะ
คือเครื่องอะปกติแรงอยู่แล้วนะแล้วพอมาอยู่มาให้นักแข่งอย่างดิเรกขี่อะทำอะไรมาบ้างครับกับเครื่องยนต์มันครับ
โอ้ทั้งโช้คอัพทั้งเปลี่ยนออฟเซ็ต
อ๋อ
ทั้ง เปลี่ยนขนาดล้อเปลี่ยนเพื่อที่จะให้มันเหมาะกับการแข่งขัน
อ๋อครับครับครับ ไปแข่งขัน
คือรถแข่งเนี่ยมันก็จะมีขนาดหน้ายางที่ใหญ่กว่ารถทั่วไป
ครับผม ครับ
เหตุเพราะว่ามันต้องการ grip เพื่อเวลาในการเลี้ยว
เข้าอ๋อครับ
ได้ง่ายขึ้นเพราะนั้นมันก็จะมีการปรับโครงสร้าง
ครับ ปรับครับ
โช้คอัพเราก็จะเปลี่ยนใหม่
ต้องเซ็ตโช้คอัพใหม่
ใช่เซ็ตโช้คอัพใหม่เพื่อที่
ตำแหน่งแฮนด์
เปลี่ยนใหม่หมดคือ
เป็นใหม่หมดให้เข้ากับตัวนักแข่ง
ให้มีความรู้ว่ายุคสมัยนั้นก็คือเราควบคุมมันได้เราควบคุมมันง่าย
อ๋อครับ ครับ
คือรถแข่งเนี่ยหรือว่ารถขี่ทั่วไปเนี่ย แน่นอนเวลาคุณไปขึ้นไปคร่อมมันคุณจะต้องมีความรู้สึกว่าเฮ้ยควบคุมมันได้
อืมครับ
ระยะเบรกได้
อ่า
ควบคุมสั่งการเลี้ยวได้ง่ายนั่นคือทำให้เราขี่รถได้ง่ายขึ้นสบายขึ้น
ครับ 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 แล้วถ้าชี้เป็นจุดนะฮะเหล็กอย่างแฮนด์เนี่ยมันไม่ใช่แฮนด์อลูมิเนียมที่ซื้อตามร้านแต่งทั่วไปมั้ง
ไอ้รถยุคสมัยนู้นเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้สร้างขึ้นมา
ฮะ
มันเป็นแฮนด์ของอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นทรงแบบมันได้อ่ะก็ลองมาใช้ดูอ่ะมันเหมาะกับเราได้แล้วก็ใช้กับมัน
อ๋อ ครับครับครับ อ่า ถ้าคนไปใกล้ๆจะเห็นเลยฮะมันเป็นการคว่ำแฮนด์
อ่ะ
ไม่ได้ใส่ในตำแหน่งที่ปกติ
ไม่ได้ใส่ในตำแหน่งปกติ
นะฮะคว่ำลงมาเพื่อจะให้มันหมอบหรือ drop ลงมา
ครับ
เวลานักแข่งขับลงไปนั่งแล้วเนี่ยมันจะมี
รู้สึก
ใช่ไหมครับ
ท่าทางสรีระได้การควบคุมได้
ท่าทาง ใช่ใช่ครับแล้วการสะบัดล่ะครับเหล็ก
การสะบัดนั้นก็เป็นยี่ห้อที่ มีมานาน
อ๋อครับ
แล้วก็เป็นชื่อดัง
ชื่อดังด้วย
ก็โอลินฮะ
โอ้ของโอลินนะฮะ
ส่วนเบรกแน่นอนเราต้องการ
ครับ
คือรถแข่งเนี่ย ความต้องการคือไปให้เร็ว
ครับ
แล้วหยุดให้สั้น
เบรกต้อง
หยุดให้สั้นที่สุดเพราะนั้น
อ๋อ เดี๋ยวนะฮะไปให้เร็วหยุดให้สั้น
หยุดให้สั้น
คือสโลแกนของรถแข่งครับ
ใช่ครับเพราะนั้นก็เลยเลือกใช้เบรกประสิทธิภาพเบรกที่ดี
ต้องคุณภาพสูง
คุณภาพสูงจริงๆปัจจุบันก็มีหลายๆยี่ห้อแต่
ครับ ครับครับครับ
ยุคนั้นก็จะยี่ห้อนี้มันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า
เป็นตัว
perfect perfect อะไรเงี้ย
ยี่ห้อนี้คือถ้าระดับรถแข่งแล้วเนี่ยรถแข่งระดับอินเตอร์ระดับเอ้ยมีชื่อต้อง
อ่ะ ยี่ห้อนี้เลยยี่ห้อนี้เลย
ยี่ห้อนี้เท่านั้นใช่เป็นยี่ห้ออื่นไม่ได้ครับ
ส่วน เบรกหลังจะสังเกตว่าเอ้ยมันเป็นของเดิม
ครับ ฮะฮะเบรก
น่าจะยังเป็นของ standard อยู่เลยของติดรถปั๊มเดิมติดรถแต่ข้างหน้าจะเป็นลูกสูบสี่ลูกเป็นนู่นนี่นั่น
ของติดรถปั๊มเดิมติดรถอ่ะ ครับ อ่า
เหตุเพราะว่ารถแข่งเนี่ย เวลาเราเบรกข้างหน้าเนี่ย โช้คหน้ามันจะยุบ
ครับ
แล้วมันจะเสถียร
ฮะ
มันก็จะไม่
ไม่เสียอาการ
เสียทรงไม่เสียอาการแต่เบรกหลังเราจะใช้ค่อนข้างน้อยกว่า
อ่าฮะ อ๋อ
มันจะใช้แค่
อ๋อผมสรุปแล้วว่าอย่าไปหล่ออย่างเดียวมันต้องหล่อและมีประโยชน์อย่าไปเปลืองเงินอย่างเดียวในเมื่อหลังใช้น้อยกว่าเราก็ใช้ในส่วนที่มันพอเพียงพอ
20-30% เพื่อควบคุมแค่นั้นเอง เปลืองเดียวไม่ได้ ใช่ครับเพราะนั้น
แต่ข้างหน้าเราไปเน้น modify ให้มันชัวร์
คือประสิทธิภาพข้างหน้าเราสามารถจะหยุดรถได้ง่ายกว่า
ครับ ครับผม
ได้นิ่งกว่า
ครับ
ข้างหลังเราแค่แต่งเวลาเราจะเลี้ยวโค้งนั่นคือเทคนิคในการขับขี่
ครับ อ๋อฮะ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  ในการขับขี่
ในการขับขี่ครั้งหนึ่ง
ก็คือมันต้องอยู่กับตัวนักแข่งด้วยพวกนี้นะครับแต่ว่าประสิทธิภาพคุณภาพมันต้องมาด้วย
ใช่ ต้องมา
นะครับเบรกแล้วปุ๊บพอมันจังหวะช่วงยุบของโช้คที่ดีเวลาเดินออกไปแล้วมันไม่ดีด
บางครั้งแบบเราต้องการแบบชิงจังหวะนักคู่แข่งเนี่ย
ครับ
เขาลึกแล้วเราต้อง
ลึกไปโอ้เนี่ยครับสำคัญ
ยึดอีกนิดนึง ไอ้พวกเนี้ยมันจะสามารถจะช่ว
ช่วยเราได้เลย
ยทำให้เราสามารถที่จะ ป้องกันความได้เปรียบ
ชนะกันได้ตรงเนี้ย
นิดเดียว
นะครับเลยโอ้เนี่ยครับนี่เทคนิคของดิเรกที่เผยออกมาบ้างครับแล้วในส่วนของลูกหม้อน้ำครับผมส่องทางเนี้ยเห็นหม้อน้ำใหญ่ด้วยแล้วเป็นอลูมิเนียมด้วยฮะ
นิดเดียวนิดเดียว ครับก็ ใส่ใหญ่ขึ้นมามันทำให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้น
ได้ดีเครื่องยนต์ที่ร้อนน้อย
คื อประสิทธิภาพแรงม้าไม่ได้เพิ่ม
ครับ
แต่สิ่งที่ได้อย่างมันคือได้ความอึด
อ๋อฮะฮะฮะ
ยาวนานขึ้น
ครับผม
เมื่อก่อนแข่งกัน12รอบ15 รอบเนี้ย
ครับครับ
บางครั้งถ้าเกิดว่ารถมัน heat ขึ้นมา5รอบ6รอบมัน heat หม้อน้ำช่วยได้
อ๋อ
มันทำให้มันยืดระยะในการ heat เนี่ยหรือว่าในการ
ครับครับ
รักษาแรงม้าเนี่ยอาจจะยาวนานขึ้น
มากขึ้นครับผมครับลงไปถึงเครื่องยนต์ครับ
ประมาณนั้น ส่วนเครื่องยนต์ ก็อันแน่นอน เครื่องยนต์มันเป็นอะไรที่คือหัวใจ
ครับ
รถทั้งหมดกำลังมันจะมาจากเสื้อสูบกับฝาสูบ
ครับผม
นั่นกำลังหลักจะอยู่ตรงนั้นเลย
ครับ
ดังนั้นแบบว่า ทางวิศวกรของ AP Honda ก็ เอาง่ายคือน้าบาน
ครับ
ก็มีการ set up คือลองนู่นนี่นั่นมาเยอะก็ได้เสื้อสูบตัวนี้ที่มันเป็นอะไรที่แบบว่า คือเสื้อสูบทุกตัวที่ออกมาเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันมากเลย มันจะมีความต่างอยู่เล็กๆเล็กๆอาจจะเรื่องอัตราเร่งนิดนึงเรื่องความเร็วปลายหน่อยนึงช่วงท้องกลางมี
ครับครับครับ ครับ
torque ดีขึ้นอะไรมันจะมีความแตกต่างเล็กๆเล็กๆเล็กๆแต่ ความชอบของนักแข่ง อันนั้นสำคัญบางคนชอบแบบกลางปลาย
อ่า
บางคนชอบต้น
อ่าฮะ
เราก็ทดสอบจนได้เสื้อสูบหรือกำลังเครื่องยนต์ที่เรา
อ๋อ ที่ลงตัวที่สุด
รู้สึก ที่เรารู้สึกเราถูกใจมัน
ครับผม
แล้วก็ใช้กับมัน
เลือกใช้
เลือกใช้
ครับ
เครื่องยนต์ตัวนี้แทบจะทำกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นราวเกียร์ไม่ว่าจะเป็น ชุดคลัตช์ข้อเหวี่ยงก็ทำมาทั้งหมด
ทำหมดเลย
ความเร็วตีนปลายคันนี้ที่เคย
ทำได้
จับได้
ครับ
200 204อ่ะ204 กิโลเมตร
204 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่ครับ
โอ้โหนี่
ไม่ใช่ 40นะ4ใช่ครับ
4204 ครับเหล็ก test เองใช่ไหมครับ
โอเคเอง
โอ้โห
คือความเร็วมันได้มาจากการที่เราอ่านวัดรอบแล้วก็มาหารคำนวณอ่านได้ความเร็วที่แท้จริง
อ๋อ อ๋อครับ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 ไม่ใช่มาความเร็วจากน้ำลายไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือของจริง
ไม่ อันนี้คือ ความเร็วจริง
ครับผม
เฉพาะเกียร์หนึ่งมันก็ซัดเข้าไป80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยาวมากยาวมาก
ยาวๆแล้วครับ มันก็แตกต่างจากรถ
ทั่วไป
ทั่วไปนี่แหละครับ ที่ผมพามาวันนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นรถ2จังหวะที่มีขายในท้องตลาดแต่พอมาเป็นรถแข่งแล้วทำเป็นรถแข่งแล้วเนี่ยมันแตกต่างเลยฮะเรื่องสมรรถนะเรื่องของพลังมันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับรวมแล้วนะครับมันต้องอยู่ที่ วิธีการขับขี่ของเขาด้วยนะครับทักษะของดิเรกด้วยแล้วก็ ทักษะของช่างที่ modify ด้วยนะครับแล้วที่สำคัญเลยครับรถแรงนะฮะไว้แข่งในสนามอย่างเดียวครับเหล็กไม่เคยแข่งบนถนนใช่ไหมครับเหล็กครับครับ
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
ฝากน้องๆเลยนะครับว่ารถแรงแข่งในสนามครับเหล็กรบกวนฝากตรงนี้ก่อนปิดท้ายเลยครับ
ครับก็ จริงๆหลายคนอยากเป็นนักแข่งอยากเป็นนักแข่งซึ่งจริงๆผมเองเนี่ยผมเคยมีความฝันเหมือนกันว่าอยากเป็นนักแข่งซึ่ง ความฝันตรงนั้นเนี่ยมันเหมือนจะไกลตัวแต่จริงๆแล้วไม่ไกล แค่เพียงแค่ว่าคุณก้าวเข้าไปหามัน ผมเองผมก้าวเข้าไปหาสนามแข่งแล้วก็ไปลงทำการแข่งขันไม่ใช่ว่า อยู่กับบ้านแล้วมีความฝันอยากเป็นแล้วก็แต่ไม่ได้สร้างความสารความฝันตัวเองเพราะฉะนั้นก้าวเข้าไป แล้วคุณจะรู้ว่าความฝันคุณเป็นจริงได้
เป็นจริงได้ครับครับผมนั่นแหละครับ ช่วง 2T NEVER DIE วันนี้เราพามาพบกับรถแข่งรถแรงรถแต่งของดิเรกอาชาวงศ์ครับพยัคฆ์ชมพูครับครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่อ้วน
ขอบคุณครับเลยครับ